คีรีมัสคาเทลนักวิทยาศาสตร์ด้านสมองแห่งอัคเลได้ทำการทดลองโดยนำกลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัย สิบหก คนที่มีสถานะทางเศรษฐกิจและสังคมแตกต่างกันมาเข้าเครื่องสแกนสมอง ผลจากการสแกนพบว่ายิ่งสถานะทางเศรษฐกิจและสังคมสูงขึ้น การทำงานของเครือข่ายสมองที่เกี่ยวข้องกับการอ่านความคิดและความรู้สึกของผู้อื่นยิ่งลดลง ในอีกการทดลองหนึ่งของมัสคาเทล เธอแสดงภาพถ่ายที่เต็มไปด้วยความเศร้าของผู้ป่วยในหอผู้ป่วยมะเร็ง และตรวจสอบสมองพบว่าคนที่มีทรัพย์สินน้อยกว่าจะมีสมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับความเห็นอกเห็นใจทำงานมากขึ้น ในขณะที่ผู้ที่ร่ำรวยกว่ามีการทำงานของสมองส่วนนั้นลดลง สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือความบกพร่องในการเข้าใจความรู้สึกนี้ สามารถตรวจพบได้ตั้งแต่ในเด็กอายุเพียง สี่ ปีที่มีสถานะทางสังคมสูง นักวิจัยยังมีข่าวที่น่าหดหู่มากขึ้นอีกพวกเขาพบว่าในผลการทดลองที่ใช้เทคโนโลยีติดตั้งอิเล็กโทรดบนศีรษะคนที่มีอำนาจไม่เพียงแต่ไม่ตระหนักถึงความบกพร่องในความเห็นอกเห็นใจของตนเองเท่านั้น แต่ยังรู้สึกว่าตนมีความสามารถในการเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นไม่น้อยกว่าคนทั่วไปอีกด้วย สมองของมนุษย์มีส่วนที่เรียกว่า fusiform gyrus ซึ่งทำหน้าที่ในการดึงข้อมูลจากใบหน้าของผู้อื่น หากส่วนนี้เกิดปัญหาขึ้นอาจทำให้ไม่สามารถอ่านอารมณ์จากใบหน้าของคนอื่นได้หรืออาจเกิดอาการจำใบหน้าคนไม่ได้การทดสอบ อาร์ เอ็ม อี เป็นการให้ผู้เข้าร่วมทดลองดูภาพถ่ายใบหน้าของคนที่กำลังแสดงอารมณ์แล้วให้ลองคาดเดาว่าคนในภาพกำลังรู้สึกอย่างไร โดยจะเปิดให้เห็นเพียงดวงตาเท่านั้น ศาสตราจารย์ เอ ดี เอ เอ็ม กลินสกีจากคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยโคลัมเบียแบ่งผู้เข้าร่วมการทดลองออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มแรกได้รับคำขอให้นึกย้อนถึงช่วงเวลาที่คุณรู้สึกมีอำนาจมากที่สุดในชีวิต ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งได้รับคำขอให้นึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ หลังจากนั้นจึงทำการวัดความสามารถในการเข้าใจอารมณ์ของผู้อื่นด้วยแบบทดสอบ อาร์ เอ็ม อี และการทดสอบความไวต่อสังคมอื่นๆ ผลปรากฏว่าคนที่นึกถึงช่วงเวลาที่เคยมีอำนาจล้มเหลวในการอ่านอารมณ์ของผู้อื่นมากกว่ากลุ่มที่นึกถึงเรื่องราวของเมื่อวานถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ศาสตราจารย์เมดินาจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยวอชิงตันกล่าวว่าหัวหน้าไม่ได้ให้ความสำคัญกับอารมณ์ของลูกน้องมากนัก เพราะเมื่อคนมีอำนาจพวกเขามักสูญเสียความสามารถในการเข้าใจและเห็นอกเห็นใจผู้อื่นแต่ทำไมสมองของหัวหน้าถึงเกิดปรากฏการณ์เช่นนี้กันแน่ จิตวิทยาวิวัฒนาการอธิบายเรื่องนี้ไว้อย่างไร สมองของมนุษย์สร้างให้เรารู้สึกผิดโดดเดี่ยว และมีอารมณ์ต่างๆ เพื่อทำให้เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีสังคมมากขึ้น และใส่ใจผู้อื่น แต่เมื่ออำนาจรับประกันความอยู่รอดของเราได้แล้วสมองก็ไม่จำเป็นต้องพยายามใช้พลังงานในการเข้าใจจิตใจของผู้อื่นอีกต่อไปตำแหน่งของความไวต่อสังคมที่หายไปนั้นถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกมีอภิสิทธิ์และความรู้สึกนี้ก็อาจแผ่ขยายไปถึงเรื่องทางเพศได้ด้วยโจนาธานคุนแมนจากมหาวิทยาลัยไฟฟ้าได้รวบรวมนักศึกษาชายหญิงจำนวน ห้าสิบ คนและแจ้งว่าพวกเขาจะต้องทำงานกลุ่มร่วมกันโดยแต่ละกลุ่มจะมีสมาชิกเป็นชายหนึ่งคนและหญิงหนึ่งคนแต่ก่อนเริ่มงานแต่ก่อนเริ่มงานนักวิจัยแจ้งว่าจะต้องเลือกหัวหน้ากลุ่มและทำการทดสอบเพื่อวัดความเป็นผู้นำหลังจากนั้นได้แบ่งผู้เข้าร่วมออกเป็นสองกลุ่มโดยไม่เกี่ยวข้องกับผลการทดสอบจริงแต่อย่างใดกลุ่มหนึ่งได้รับแจ้งว่าผลการทดสอบแสดงถึงภาวะผู้นำที่ยอดเยี่ยมและได้รับแต่งตั้งเป็นหัวหน้ากลุ่มส่วนอีกกลุ่มหนึ่งได้รับบทบาทเป็นสมาชิกกลุ่มหัวหน้ากลุ่มมีอำนาจสูงสุดในการตัดสินใจทุกเรื่องของทีมรวมถึงการแบ่งรางวัลที่จะได้รับหลังการทดลองเสร็จสิ้น คุณแมนยังให้ทุกคนถ่ายวิดีโอแนะนำตัวความยาว สอง นาที และนำวิดีโอของคู่กลุ่มมาให้ดูก่อนจะได้พบกันจริง ในกรณีที่หัวหน้ากลุ่มเป็นผู้ชายวิดีโอที่ให้ดูจะเป็นของสมาชิกกลุ่มที่เป็นผู้หญิง และในทางกลับกัน เมื่อดูวิดีโอเสร็จแล้วคุณแมนได้ถามคำถามสองข้อกับผู้เข้าร่วม คุณคิดว่าสมาชิกกลุ่มในวิดีโอนั้นมีความรู้สึกทางเพศต่อคุณหรือไม่ คุณคิดว่าสมาชิกกลุ่มในวิดีโอนั้นมีความรู้สึกชื่นชมคุณในเชิงมนุษยธรรมหรือไม่ ผลการทดลองพบว่าหัวหน้ากลุ่มประเมินว่าคนในวิดีโอมีความรู้สึกทางเพศต่อพวกเขามากกว่าสมาชิกกลุ่ม ในขณะที่ความคาดหวังเรื่องความชื่นชมในเชิงมนุษยธรรมนั้นไม่มีความแตกต่างระหว่างสองกลุ่ม แนวโน้มที่เราประเมินเสน่ห์ทางเพศของตนเองสูงกว่าที่คนอื่นคิดเรียกว่าการรับรู้ทางเพศเกินจริง แม้ว่าผู้ชายจะมีแนวโน้มนี้มากกว่าผู้หญิง แต่ผู้หญิงที่ได้รับบทบาทหัวหน้าก็แสดงแนวโน้มนี้เพิ่มขึ้นเช่นกัน ดังนั้นสมองของหัวหน้าทีมที่เปลี่ยนไปนั้นยังสามารถแก้ไขได้หรือไม่ คนที่กำลังชมวิดีโอนี้เองก็อาจเป็นหัวหน้าของใครสักคนอยู่แล้ว หรือกำลังจะกลายเป็นในอนาคต เมื่อถือดาบแห่งอำนาจไว้ในมือเราจะสามารถหลีกเลี่ยงไม่ให้กลายเป็นคนเย็นชาและหลงตัวเองได้หรือไม่ คำตอบสำหรับปัญหาเหล่านี้ในเชิงระบบคือ การกระจายอำนาจให้มากที่สุด และสร้างระบบที่เป็นประชาธิปไตย แต่ในวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงวิธีเล็กๆ ที่สามารถลองทำได้ในระดับบุคคลแทน ทีมนักวิจัยจากอังกฤษได้ทำการทดลองกับผู้ที่มีคะแนนความหลงตัวเองสูง นักวิจัยเล่าเรื่องราวที่เศร้าและสะเทือนใจ เช่นประสบการณ์ของผู้รอดชีวิตจากความรุนแรงในครอบครัว หรือความเจ็บปวดจากการเลิกรากับคนรักแล้วถามคำถามว่า สัปดาห์นี้คุณดูรายการทีวีอะไรบ้าง พร้อมกับวัดปฏิกิริยาทางร่างกายของพวกเขา ในกรณีของคนทั่วไป หลังจากได้ฟังเรื่องราวที่เศร้าสมองจะกระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัติทำให้เกิดปฏิกิริยาตอบสนองที่แสดงถึงความเห็นอกเห็นใจ แต่ผู้ที่มีคะแนนความหลงตัวเองสูงกลับไม่แสดงความรู้สึกและไม่มีปฏิกิริยาทางสรีรวิทยาใดๆ หลังจากนั้นนักวิจัยเปลี่ยนคำถามใหม่เป็น ถ้าคุณต้องเจอเหตุการณ์นี้คุณจะรู้สึกอย่างไร เมื่อเปลี่ยนคำถามคะแนนความเห็นอกเห็นใจของกลุ่มทดลองพุ่งสูงขึ้นทันที และการตอบสนองทางหัวใจ และหลอดเลือดเพิ่มขึ้นถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ถูกถามเกี่ยวกับรายการทีวี อย่างไรก็ตามการถามคำถามแบบนี้กับหัวหน้างานที่คุณไม่อยากพูดคุย ด้วยอาจฟังดูไม่สมจริง การเปลี่ยนแปลงเขาด้วยตัวเองอาจไม่ใช่คำตอบการใช้พลังขององค์กรอาจเป็นทางออกที่ดีกว่า ศาสตราจารย์เดวิดคิดและอิมมานูเอล คาสตาโนจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดแนะนำให้คนที่ไม่สามารถเข้าใจความคิดของผู้อื่นเข้าร่วมชมรมการอ่านหนังสือ นักวิจัยให้ผู้เข้าร่วมอ่านวรรณกรรมดีๆที่ได้รับรางวัลและจัดการอภิปรายเกี่ยวกับจิตใจของตัวละคร พร้อมกับให้แสดงความคิดเห็นว่าถ้าพวกเขาเป็นตัวละครในเรื่องจะตัดสินใจอย่างไร ผลการทดลองพบว่าแม้จะเป็นเพียงการทดลองที่ใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงแต่คะแนนความไวต่อสังคมของผู้เข้าร่วมก็เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดสำหรับหัวหน้าที่หลงตัวเองและไม่ไว้วางใจใครการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเขาอาจต้องใช้วิธีสุดท้ายนั่นก็คือออกซิโทซิน ออกซิโทซินเป็นฮอร์โมนที่ช่วยกระตุ้นความไว้วางใจต่อผู้อื่น ในการทดลองหนึ่งผู้เข้าร่วมถูกพ่นสเปรย์ออกซิโทซินเพื่อสูดดมทางจมูก ผลการทดลองพบว่าโอกาสที่พวกเขาจะเชื่อใจผู้อื่นเพิ่มขึ้นอย่างมาก ออกซิโทซินเป็นฮอร์โมนที่หลั่งออกมาเมื่อเราสนิทสนมกับคนที่เราชอบหรือเมื่อมีการสัมผัสทางกายกับคนที่รักจนได้รับฉายาว่าฮอร์โมนแห่งความรัก แม้การหาคู่ที่เหมาะสมให้หัวหน้าจะไม่ใช่เรื่องง่าย แต่การแนะนำให้เขารู้จักกับคนพิเศษอาจเป็นทางเลือกสำรองที่ใช้แทนสเปรย์ได้ หลายคนอาจสงสัยว่าจะรู้เรื่องพวกนี้ไปทำไม คำตอบคือถ้าไม่รู้เราจะถูกความรู้สึกของตัวเองลากไปโดยไม่มีทางเลือกแต่ถ้ารู้เราจะสามารถเลือกได้ เมื่อเราไม่เข้าใจความรู้สึกของตัวเองเราอาจกลายเป็นคนหัวโบราณที่ยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางเพียงเพราะมีอำนาจหรือทรัพย์สินเพียงเล็กน้อยจนสูญเสียทั้งคนรอบตัวและผลงานของทีมแต่ถ้าเรารู้จักใจของตัวเองเราจะมีตัวเลือกที่ตั้งใจและมีสติในการแสดงออกได้ถ้าไม่เข้าใจจิตใจของผู้อื่นเราอาจรู้สึกโกรธและเสียอารมณ์ทั้งวันเพียงเพราะหัวหน้าที่เหมือนจะไม่ใช่มนุษย์เหมือนเราแต่ถ้าเข้าใจเราอาจตั้งคำถามกับตัวเองว่าจะจัดการกับสมองที่เต็มไปด้วยความหลงตัวเองของเขาอย่างไรโดยที่ไม่เปลืองพลังงานของเราและนำไปสู่การตัดสินใจที่ชาญฉลาดขึ้นในวิดีโอนี้เราได้พูดถึงเรื่องอำนาจและสมองเป็นหลักแต่ในหนังสือ Brain Rules for Work โดยศาสตราจารย์เมดินายังครอบคลุมหัวข้อต่างๆเช่นทำไมการประชุมผ่านซูมถึงทำให้เหนื่อยกว่าเดิมเราจะเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้อย่างไรหรือจะนำเสนองานให้ดีขึ้นได้อย่างไรโดยใช้ความรู้ทางประสาทวิทยาศาสตร์ซึ่งทำให้หนังสือเล่มนี้เต็มไปด้วยเนื้อหาที่น่าสนใจ